สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย วิหารพวกนี้แต่ละแห่งมีอาวุธแห่งเต๋าซ่อนอยู่ทุกแห่งเลยและถ้าหากว่าเราผ่านประตูไม้ตรงนั้นไปได้เราก็จะไปถึงยังส่วนลึกพระราชวังแล้ว ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะเอาอาวุธเต๋าบางส่วนไปก่อนที่เราจะเข้าประตูนั่นสินะ เป็นความคิดที่ดี ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าก็ไปเก็บอาวุธเต๋าเดี๋ยวข้าจะเดินดูรอบๆแล้วเราค่อยไปเจอกันที่หน้าประตูไม้ ข้าไม่ได้สนใจอาวุธเต๋าข้าแค่ต้องดูให้ละเอียดว่าทรัพยากรทั้งสองอย่างที่ข้าตามหาอยู่มันอยู่ที่นี่ไหม และเวลาก็ได้ล่วงผ่านไปสักพัก ฉินหนานนี่เจ้าพบทรัพยากรโชคธรรมชาติที่เจ้าตามหาหรือยัง ข้าไม่พบเลยสงสัยพวกมันจะอยู่ข้างในประตูไม้นี่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เข้าไปข้างในกันเถอะนี่พวกเราจะเข้าไปข้างในในตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ หานี่เจ้ากลัวหรือยังไง ใครจะไปกลัวเรื่องแค่นี้กันฟ้าเข้าไปก็เข้าไปเลยเซ่ ช้าก่อนเหมือนข้าเคยเห็นแผนภาพนี้มาก่อนข้าเชื่อว่ามันเป็นข้อจำกัดบางอย่างแต่ข้านึกไม่ออกว่าพวกนี้มันหมายความว่าอย่างไง หานี่ปลาเหยาตอนนี้เจ้าขี้ขลาดขึ้นมาแล้วหรือยังไง หานี่เจ้าว่าใครขี้ขลาดกันฮะเจ้าไม่รู้หรืออย่างไรว่าข้าได้ชื่อว่าเป็นคนที่กล้าหาญที่สุดในหมู่จอมยุทธภายในแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะเว้ย พระเจ้าช่วยของพวกนี้เป็นพวกทรัพยากรโชคอมตะทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ ต้นเซียนจูเคยเกี่ยวข้องกับข่าวลือเรื่องหนึ่งว่ากันว่าหากตามเส้นทางของต้นเซียนจูนั้นไปจะพบกับผู้เป็นอมตะที่แท้จริง ดอกหยินหยางแปดตา ในที่สุดข้าก็ได้พบมันสักที เดี๋ยวนะมาดูนี่สิ มีลวดลายอยู่ตรงนี้ด้วย ลวดลายพวกนี้มันดูแทบจะเหมือนกับลวดลายบนประตูไม้เลย มีลวดลายอยู่ด้านล่างของดอกไม้เหมือนกันดูเหมือนว่าทรัพยากรอื่นก็มีลวดลายอยู่รอบๆและลวดลายพวกนี้ก็เหมือนกับตรงที่อยู่ประตูไม้ด้วยเป็นไปได้ไหมที่ถ้าหากพวกเราเอาทรัพยากรพวกนี้ไปแล้วกับดักมันก็จะทำงานจัดการกับพวกเราเนาะไม่ว่าอย่างไรข้าก็จำเป็นต้องใช้ดอกหยินหยางแปดตากับต้นเซียนจูเพื่อช่วยชีวิตคนสำคัญของข้าข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจนะ พวกเจ้าต้องถอยออกไปก่อนเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายแก่พวกเจ้าได้ เพื่อช่วยคนสำคัญของเจ้าอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็เอาเถอะ หาช่างสมกับเป็นทรัพยากรโชคอมตะ แต่ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็หนีข้าไม่พ้นหรอก แปลกมากทำไมลวดลายพวกนั้นถึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยล่ะ ไม่หรอกนะลวดลายเหล่านี้ต้องมีกับดักอะไรบางอย่างอยู่อย่างแน่นอน บางทีกับดักพวกนั้นจะไม่แสดงปฏิกิริยาอยู่พักหนึ่งแล้วเริ่มโจมตีหลังจากผ่านไประยะหนึ่งอย่างนั้นหรอ เป็นไปได้อย่างมากเลย หากเป็นเช่นนั้นพวกเราก็ควรจะเก็บเอาทรัพยากรทั้งหมดนี่ไปจะไม่ดีกว่าหรอ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของพวกเราแล้วนี่ เจ้านี่มันช่างฉลาดแกมโกงซะจริง พวกเราไปกันเถอะ สุดยอดเลยครั้งนี้เราได้ผลประโยชน์เยอะเลย พวกเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ถึงเวลาต้องไปแล้ว พวกเจ้าไปไม่รอกันเลยนะ ขณะเดียวกันณอีกทางด้านหนึ่ง ทำไมชินหนานและคนอื่นๆถึงไม่ได้อยู่ที่นี่กันล่ะ พวกเขาจะต้องผ่านประตูไม้นั่นและเข้าไปยังส่วนลึกของพระราชวังแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นก็รีบตามเขาไปกันเถอะ ไม่เช่นนั้นพวกเขาอาจจะเอาบรรดาของที่ดีที่สุดของที่นี่ไปหมดก่อนพวกเราก็ได้ ช้าก่อนซากปรักหักพังพวกนี้น่ากลัวยิ่งนัก หลังประตูบานนี้มันอันตรายมาก